ตอนนี้เป็นรายการเครื่องพ่นยา ดูเป็นยี่ห้อ จัสติน F767 ข้อมูลเบื้องต้นที่ได้เขามาซ่อม สตาร์ทไม่ติด เขายืมไป แล้วมาส่งไว้นานไม่ได้ใช้นานแล้ว เดี๋ยวต้องหาสาเหตุ อย่างเครื่องพวกนี้ก็มันก็อันดับแรก ก็ดูไฟดูน้ำมันมี2อย่าง ถ้าตามระบบแล้วเราดึงมีแรงอัด เวลาดึงสตาร์ทมีแรงอัด ไฟหัวเทียนกระโดดดี น้ำมันมี คาบิวไม่ผิดปกติมันต้องติด ถ้าไม่ติดแสดงว่า ความผิดปกติที่คาบิวเป็นส่วนมาก ถ้าสมมติว่าลมอัดดีไฟดี ก็ดูที่น้ำมันเดี๋ยวต้องวิเคราะห์ตามขั้นตอน เดี๋ยวดูที่หัวเทียนก่อนว่า ไฟหัวเทียนมีหรือไม่หัวเทียนบอดหรือไม่ดูก่อน ดูเปิดหัวเทียนออกมานะดู สีหัวเทียน ดูเขี้ยวหัวเทียน เนี่ยหัวเทียนถ้าแบบนี้ถือว่า หัวเทียนยังดี ถ้าหัวเทียนสีออกน้ำตาลหน่อยนะ อันนี้แสดงว่าระบบไฟไม่น่ามีปัญหาแต่ต้องดึงดูก่อนว่าไฟกระโดดหรือไม่ ดูเอา ไขควงมาสอด ลากสอดเอา เหล็กไขควงก็ได้นะสอดเข้าไปข้างในให้มันสัมผัส กับ ไอ้เสื้อสูบ แล้วก็ดึงดูไฟ เห็นไหม ดูก่อนนะ ต้องดูว่าไฟกระโดดหรือไม่ ถ้าเห็นแสงไฟกระโดดที่เขี้ยวหัวเทียน เห็นละถ้าเห็นนิดหน่อยก็ถือว่าได้มีกระแสไฟ ต่อไปหลังจากที่เห็นไฟกระโดดแล้วก็ดูสภาพหัวเทียนแห้งดี อันนี้ก็ระบบไฟไม่น่ามีปัญหาแต่ตอนนี้คือจะมีปัญหาที่ระบบคาบิว เพราะว่า กำลังอัดเท่าที่ดึงดูเท่านี้ก็ถือว่าได้ ตอนนี้เดี๋ยวถอดดูคาบิว ดูความผิดปกติของคาบิวว่าเป็นยังไงบ้าง จากเปิด ฝากองมาเดี๋ยวไงขึ้นไปแล้วเราจะดูที่ ไอ จุดที่ไล่ลมดูด เนี่ยจะมีลูกยางนี้ ไงขึ้น เนี่ยเราดูนี่เนาะ อันนี้พอดี พอดีตัวนี้ลูกยางฉีก ลูกยางตัวนี้ ลูกยางกดมันฉีกต้องเปลี่ยนตัวนี้เดี๋ยวถอดคาบิวก่อน และถือโอกาสล้างคาบิวแล้วก็ ดูแผ่นปั๊ม ว่าแผ่นปั๊มมันยังนิ่มอยู่หรือไม่ถ้ารุ่นนี้ถ้าแผ่นปั๊มแข็งแล้วก็ใช้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนละ เดี๋ยวเราถอดมาดูก่อนครับ ยางกดนะ ยางกดตัวนี้มันโห เปลี่ยนยางกดแล้วน่าจะดีอ่ะ แต่เดี๋ยวตีพอแผ่นลิ้นมัน คาบิวถ้าถอดออกมามันก็มีอยู่แค่นี้นะ มี เดือนใหญ่มันเนาะ แล้วก็จะมีที่สังเกต จะมีแผ่น ผ้าปั๊มแผ่นผ้าปั๊มนี้ ถ้าใช้ไประยะเนี่ยมันก็จะแข็งนะถ้ามันแข็งอย่างเนี้ย มันก็ไม่ค่อยดีละต้องเปลี่ยนละ แผ่นผ้าปั๊ม เนี่ยตัวนี้มันก็จะมาเป็นชุดกัน นี่เป็นแผ่น ทำหน้าที่เป็นวาล์วตัวนี้นะ วาล์วปิดเปิด ดูดน้ำมันขึ้นตัวนี้ปั๊มดูดน้ำมันผ่านนี้เป็นลิ้นทางเดียว แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นตัว ไว้ปั๊มดูด น้ำมันให้ผ่านระบบคาบิวกลับเข้าถังตัวนี้เป็นดูดน้ำมันวนผ่าน แต่ตัวนี้มัน ฉีกไปแล้วนี่ก็ต้องเปลี่ยน สรุปก็เปลี่ยนตัวนี้ตัวกดและแผ่นปั๊ม นี่สังเกต พอดีอะไรก็เตรียมมานี่เนาะ แต่ตัวนี้นี่มันก็แถมมาเหมือนกัน ตัวนี้มันไม่ขาดมันดีไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน เสร็จแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้แผ่นวาล์วปั๊มตัวนี้ทำหน้าที่เป็นวาล์ว แผ่นวาล์วปั๊ม ตัวนี้เปลี่ยน หันด้านเหล็กลงข้างล่างนะ ปิดก่อน เอาละปิดก่อน นี่ก่อน เสร็จแล้ว เอาก่อนเดี๋ยวน้ำมันมาใส่ประกอบคาบิวหลังจากประกอบคาบิว ต่อใส่สายเรียบร้อย แต่ต้องจำไว้ว่าสายที่ใหญ่กว่า จะต้องเป็นที่น้ำมันเข้า แต่สายที่เล็กกว่าเนี่ย จะเป็นน้ำมันออก เรากดไล่ปั๊มกด มันจะเข้าตัวนี้แล้วออกสายที่เราเห็นเนี่ยสายใส ออกสายนอกเนี่ยนะ สายนอก เอาละ เดี๋ยวใส่เดี๋ยวลองติดดู แจโฮเทียนไปไหนมาดูแล้ว นะแจโฮเทียนปิดเลย หลังจากประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วต้องชกก็ได้หลังจากประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วทดสอบ ติดเครื่องทดสอบ เร่งดูหน่อย ครับ ช่างกองกับแบบ สำหรับ การตั้ง น้ำมันตัวนี้ รุ่นนี้มันจะมี ตัวปรับน้ำมันนี้ แต่ละเครื่องมันไม่เท่ากัน สำหรับเครื่องนี้ประมาณ ประมาณไม่ถึงรอบ ประมาณครึ่งรอบกว่า แต่บางเครื่องก็ประมาณรอบครึ่ง แต่นี่เกือบๆ รอบ คาย ขับเข้าศูนย์ก็คายออกประมาณเกือบรอบ แล้วแต่ละเครื่องนะ แต่ละเครื่องก็ไม่เหมือนกัน หลังจากติดเครื่องแล้วลองปรับดู อีกที ดับแล้วลองสตาร์ทอีกที ดับ ถือว่าเรียบร้อย นี่จบ จบสำหรับจัสติน F767 เรียบร้อย เปลี่ยนอะไหล่คาบิว ระบบไฟไม่มีปัญหา